This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
ประวัติศาสตร์ แปด นาทีในวันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของอัครมหาเศรษฐี Russia นั่นเองครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้สึกค่อนข้างแปลกใจและประหลาดใจนะครับว่าอยู่มาวันหนึ่งครับหลังทศวรรษที่ เก้าสิบ Russia ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นสหภาพโซเวียตอยู่ภายใต้การปกครองแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ แทบจะไม่มีเรื่องของการทำธุรกิจไม่มีเรื่องของการเป็นเจ้าของสิทธิส่วนบุคคลใดๆเลยแต่ท้ายที่สุดเพียงแค่หนึ่งทศวรรษเท่านั้นประเทศ Russia เอง ก็เกิดมหาเศรษฐีขึ้นมาจำนวนมากมายและจนวันนี้ก็มีมหาเศรษฐี Russia จำนวนมากมายหลายสิบคนซึ่งติดอยู่ใน list อันดับ top หนึ่งร้อยของคนที่รวยที่สุดในโลก มาย้อนประวัติกันสักเล็กน้อยครับว่าการเรียนประวัติศาสตร์ Russia จากสหภาพโซเวียตมาถึง Russia ของบ้านเรานั้นดูเหมือนก็จะขาดช่วงกันไปเล็กน้อยครับ ก่อนหน้านั้นเราจะรู้จักสหภาพโซเวียตในฐานะที่เป็นประเทศสังคมนิยมจวบจนทศวรรษที่ แปดสิบ ครับสหภาพโซเวียตภายใต้การนำของมิคาอิล กอร์บาชอฟได้มีการปรับนโยบายภายในประเทศและการค้าขายระหว่างประเทศที่มีชื่อว่านโยบายเปเรสตรอยกาซึ่งแปลว่าปรับและกลาสนอตซึ่งนำไปสู่การแตกสลายของสหภาพโซเวียตและการก้าวเข้าสู่อำนาจของ Boris Yeltsin ในช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จากนั้นครับตัดภาพมาอีกครั้งหนึ่งเราก็จะพบว่าเราอยู่บนโลกทุนนิยมแห่งนี้ที่มีมหาเศรษฐีสัญชาติ Russia จำนวนมากมาย ดังที่เราจะได้เห็นว่าเราจะเจอมหาเศรษฐีหนุ่มสัญชาติ Russia หลายๆคนตัวอย่างที่รู้จักกันมากที่สุดครับก็คือเจ้าของทีมฟุตบอลเชลซี Roman Abramovich และเศรษฐี Russia หนุ่มๆอีกจำนวนไม่น้อยที่ติดทำเนียบของมหาเศรษฐีระดับโลกคำถามคือจุดเปลี่ยนจากการที่ Russia นั้นเป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ไปสู่การที่มีจำนวนเศรษฐีมากมายนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคำตอบของคำถามนี้อยู่ที่คำว่า Russian oligarch คำว่า oligarch ครับมีต้นทางมาจากภาษากรีกก็คือ oligarchia ซึ่งแปลว่าการปกครองโดยคณะบุคคลกลุ่มเล็กๆหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าคณาธิปไตย ชาว Russia ใช้คำว่า oligarch มีความหมายถึงบรรดาเศรษฐีใหม่ซึ่งเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาจากการได้รับการหนุนหลังจากการเมืองพวกเขามีทั้งอำนาจทางเศรษฐกิจมีทั้งอำนาจทางการเมืองซึ่งโยงใยกันอย่างแนบแน่น connection ระหว่างนักธุรกิจเหล่านี้กับเครมลินแนบแน่นจนแทบจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันก็ว่าได้ มองย้อนกลับไปครับในยุคที่สหภาพโซเวียตนั้นปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์แบบเต็มรูปแบบครับทุกอย่างเป็นเรื่องของการจัดการของรัฐทั้งนี้วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อความเท่าเทียม ทั้งนี้ทั้งนั้นหากเทียบคุณภาพชีวิตระหว่างคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่มีระบอบคอมมิวนิสต์กับระบอบเศรษฐกิจตลาดเสรีทุนนิยมแล้วพบว่าคุณภาพชีวิตของบุคคลในสองกลุ่มประเทศนี้แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ปลายทศวรรษที่ แปดสิบ ครับสหภาพโซเวียตตระหนักดีว่าสถานภาพของพวกเขาย่ำแย่ลง พวกเขาคงจะไม่สามารถเดินหน้าประเทศได้หากว่ามีการใช้ระบอบการปกครองและระบอบเศรษฐกิจแบบนี้ นอกจากนี้เงินในคลังของพวกเขาไม่เพียงพอในการที่จะรักษาอิทธิพลของพวกเขาเอาไว้ใน Eastern Bloc หรือบรรดากลุ่มประเทศบริวารซึ่งอยู่ในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกได้อีกต่อไปแล้ว ประเทศยุโรปกลางยุโรปตะวันออกเองค่อยๆปลดแอกพันธนาการจากอิทธิพลของสหภาพโซเวียต นอกจากนี้การพังทลายลงของกำแพงเบอร์ลินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการสิ้นสุดของอิทธิพลของสหภาพโซเวียตกันด้วย ผู้นำที่เครมลินเองตระหนักครับว่าระบอบนี้ไปไม่ไหวจึงเริ่มต้นในการผ่อนคลายนโยบายหลากหลายประการครับโดยเฉพาะการเริ่มต้นให้มีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศได้บ้าง อนุญาตให้ผู้คนได้มีทรัพย์สินส่วนบุคคลอยู่บ้างโดยนโยบายนั้นเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นั่นเอง ในช่วงเวลานี้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นช่วงเวลาแค่สามปีแต่พลิกผันชะตาชีวิตของชาว Russia หัวการค้าจำนวนไม่น้อยและนำไปสู่การที่พวกเขาเหล่านั้นกลายเป็นอัครมหาเศรษฐี ผู้มีทั้งทรัพยากรทางด้านเศรษฐกิจ connection ทางการเมืองและอิทธิพลอย่างที่ไม่มีใครเคยคาดคิด บางคนเป็นเพียงแค่เซลแมนซื้อขายรถเก่า กลายมาเป็น billionaire มหาเศรษฐีพันล้าน บางคนขายตุ๊กตาเป็ดยางอยู่ในอพาร์ตเมนต์กลายเป็นอัครมหาเศรษฐี ไม่ว่าจะด้วยวิธีการในการเล่นกับค่าเงินก็ดีการเก็งกำไรกับสินค้านำเข้า รวมถึงความกล้าหาญในการนำสินค้าหลากหลายประเทศเข้ามาขายโดยไม่กลัวว่าความผันผวนทางการเมืองนั้นจะเป็นอย่างไรเพราะพวกเขารู้ดีว่าหากฟ้าเปิดตลาดเปิดโอกาสเดียวคือการทำการค้าทำให้ทุกอย่างนั้นเป็นเงินเป็นทองกันด้วย จุดเปลี่ยนของการเมืองของสหภาพโซเวียตก็คือการยึดอำนาจของ Boris Yeltsin ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และเปลี่ยนแปลงการปกครองจากเดิมสหภาพโซเวียตกลายเป็นประเทศ Russia มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางการบริหาร หนึ่งในกลจักรสำคัญของการปรับเปลี่ยนรูปแบบการปกครองและการบริหารเศรษฐกิจในเวลานั้นคือการที่นำเอากิจการของรัฐซึ่งแต่เดิมอยู่ภายใต้การบริหารของพรรคคอมมิวนิสต์ มาทำให้กลายเป็นของเอกชนหรือที่เรียกกันภาษาฝรั่งว่า Privatization ซึ่งณเวลานั้นทางการสหภาพโซเวียตเองตระหนักแล้วว่าหากไม่เปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามาบริหาร รัฐคอมมิวนิสต์ของพวกเขามีแต่จะถดถอย สำหรับสถาปนิกซึ่งอยู่เบื้องหลังการ Privatization การนำเอากิจการของรัฐไปเป็นเอกชนนั้นก็คือสองคน อนาโตลีชูบายิสและยีกอร์ยาดา ประเด็นของพวกเขาก็คือแล้วจะขายทรัพย์สินของทางการเหล่านี้ไปให้กับใคร คนกลุ่มใดเพราะก่อนหน้านั้นต้องยอมรับว่า สังคมสหภาพโซเวียตและ Russia เอง มีคนจำนวนน้อยมากที่มีเงินเป็นหลักล้านดอลลาร์สิบล้านดอลลาร์หรือสิบล้านดอลลาร์แต่แน่นอนดังที่ได้กล่าวไปแล้วครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สามปีนั้นเริ่มต้นมีกลุ่มคนซึ่งกลายมาเป็นเศรษฐีย่อมๆจำนวนไม่น้อยทีเดียว กลับมามองที่นโยบายการ privatize กิจการของภาครัฐครับ วิธีที่พวกเขาคิดว่าน่าจะแฟร์ที่สุด ก็คือวิธีการแจกจ่ายคูปองการเป็นเจ้าของการถือหุ้นในบริษัทของรัฐที่กำลังจะกลายเป็นของเอกชน ให้ประชาชนนั้นได้เป็นเจ้าของกิจการของรัฐ โดยที่การแบ่งแชร์เหล่านี้แน่นอนครับ มองแล้วเป็นลักษณะที่ดูแล้วมีความเป็นธรรม เพราะประชาชนมีคูปองอยู่ หากวันหนึ่งกิจการเหล่านี้กลายเป็นกิจการที่สามารถที่จะสร้างกำไรกำไรขึ้นมาได้ พวกเขาก็จะรับเงินปันผล หากบริษัทเหล่านั้นเติบโตขึ้น ก็มีความหมายว่าพวกเขาจะมีหุ้น และสามารถขายหุ้นเหล่านั้น และทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นดีขึ้นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีอีกด้านหนึ่ง ก็คือการตกลงกันภายในบรรดาระหว่างเศรษฐีเหล่านี้ ซึ่งเดินทางเข้าไปหาผู้นำทางการเมืองของสหภาพโซเวียตหรือว่า Russia ในเวลาต่อมา พวกเขาใช้ connection พยายามโยงใยเข้าไปใกล้ชิดกับบรรดาผู้กำหนดนโยบายในเครมลิน หนึ่งตัวละครที่น่าจะต้องพูดถึงคือ Boris Berezovsky ที่พยายามใช้เส้นสายความร่ำรวยของเขาอันเกิดมาจากการค้าขายรถเก่า การฉกฉวยผลประโยชน์จากค่าเงินรูเบิลซึ่งอ่อนค่าและแข็งค่าผันผวนกันตลอดเวลาในช่วง สาม ปีนั้น และสามารถที่จะทำให้ตัวเขาคนที่ไม่มีโปรไฟล์อะไรเลย เข้าไปหา Boris Yeltsin เพื่อที่จะขอกรรมสิทธิ์ในการที่จะเป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ ซึ่งรัฐกำลังต้องการที่จะนำออกมาแปรรูปให้กลายเป็นของเอกชนกันด้วย สำหรับ Boris Berezovsky คนนี้เขาตระหนักเองครับว่าหากว่าเขามีแต่เงินแต่ไม่มีอำนาจทางการเมืองแล้วแล้วก็เขาคงไม่สามารถปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองได้ นอกเหนือไปจากการเข้าหา Boris Yeltsin เขาพยายามดันตัวเองเข้าไปสร้างเครือข่ายกับบรรดานายธนาคารทั้งหมด เจ็ด แห่งของสหภาพโซเวียตในเวลานั้น ที่เขาเรียกกันว่าเซมิบังคริชินาหรือ Seven Banker Outfit มีความหมายว่าในเวลานั้นด้านหนึ่งเครมลินได้มีการแบ่งผลประโยชน์ในเรื่องของการแปรรูปบริษัทของรัฐให้กลายเป็นเอกชนให้กับบุคคลที่ได้เลือกเอาไว้แล้ว แต่อีกด้านหนึ่งพวกเขามีการแจกคูปองให้กับประชาชนทั่วไปในการที่จะทำให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะเข้าเป็นเจ้าของกิจการเหล่านี้กันได้ ประเด็นแบบนี้ ประชาชนที่ได้รับคูปองเหล่านั้นณเวลานั้นไม่เข้าใจว่าคูปองเหล่านี้ท้ายที่สุดแล้วจะกลายเป็นงอกเงยกลายเป็นเงินได้อย่างไร หรืออาจจะพอตระหนักได้แต่คิดว่าคงจะต้องใช้เวลาค่อนข้างยาวนานในการที่จะได้ผลตอบแทนเช่นเงินปันผลหรือกว่าที่บริษัทนั้นจะเติบโตจนกระทั่งตัวเองขายหุ้นได้ในราคาที่สูง รัฐรวมถึงบรรดาผู้มีอิทธิพลและบรรดาเศรษฐีซึ่งได้มีการเข้าไปล็อบบี้กับเครมลินเป็นที่เรียบร้อยแล้วตระหนักในข้อนี้ จึงได้ส่งคนเข้าไปเพื่อที่จะขอซื้อคูปองเหล่านี้ จากประชาชนทั่วไปใน Russia ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เองไม่ได้เห็นคุณค่าของมันและต้องการสิ่งที่เรียกว่า quick cash หรือเงินสดรวดเร็วที่พวกเขาสามารถได้มาเดี๋ยวนั้น ในที่สุดบุคคลเหล่านี้บุคคลซึ่งต่อไปจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทั้งเศรษฐกิจและการเมือง มีคูปองในการที่จะเป็นเจ้าของหุ้นบริษัทที่กำลังถูกแปรรูปเป็นจำนวนมากมาย นอกจากนี้ยังสามารถที่จะต่อรองกับรัฐในการที่จะเข้าไปถือหุ้นใหญ่ในบริษัทเหล่านี้ได้ในราคาที่ถูกแสนถูก กิจการเหล่านี้ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ได้แก่กิจการโทรคมนาคม กิจการโทรทัศน์ สาธารณูปโภคมากมาย และสำคัญมากๆ กลายเป็นบ่อเงินบ่อทองของ Russia ในเวลาต่อมา นั่นก็คือกิจการพลังงานนั่นเอง ก่อนหน้านั้นกิจการเหล่านี้ไม่สร้างผลกำไร รอแต่วันที่จะล่มสลาย แต่บรรดาโอลิการ์คหรือมหาเศรษฐีที่กำลังจะกุมอำนาจทางเศรษฐกิจและการเมืองในเวลาต่อมา ตระหนักดีว่าหากว่ารู้จักวิธีการในการทำตลาด รู้จักวิธีการในการค้าขายกับต่างประเทศ กิจการเหล่านี้จะมีมูลค่ามหาศาล ลองยกตัวอย่างครับ กิจการน้ำมันซึ่งปกติแล้วควรจะมีมูลค่าเป็นหลักหมื่นล้าน ที่สุดเครมลินได้มีการขายหุ้นส่วนใหญ่ให้กับบริษัทยูคอสซึ่งเป็นของ Mikhail Khodorkovsky อีกหนึ่งบุคคลซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไป ในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง นอกจากนี้คอโดคอฟสกี้รวมถึงโอลิการ์คหรือว่ามหาเศรษฐีผู้มีอำนาจทางการเมืองเหล่านี้ อีกหลายคนยังเข้าไปกว้านซื้อคูปองจากประชาชนในราคาที่ถูกแสนถูกอีกด้วย นั่นก็มีความหมายว่า ณเวลานี้กิจการจำนวนมากมายของ Russia กิจการที่มีขนาดใหญ่และมีอนาคตรุ่งเรืองตกอยู่ในมือของคนเพียงไม่กี่คน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสังคม Russia ซึ่งกำลังเริ่มต้นมีเศรษฐีที่มีเครือข่ายโยงใยกับการเมือง รายชื่อของบรรดาเศรษฐีเหล่านี้หลายคนอาจจะมีความคุ้นชื่อ Boris Berezovsky ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวเอกของเรื่อง ซึ่งเรากำลังจะเล่าต่อไป มิคาอิล ฟริดแมน วลาดิเมียร์ กูชินสกี้ Mikhail Khodorkovsky วลาดิเมียร์ โปตานิน อเล็กซานเดอร์ สโมเลนสกี้ ปีตอร์ อาเวน วลาดิเมียร์ วิโนกราดอฟ วิตาลี มาลกิน เหล่านี้ขออนุญาตเรียกว่าโอลิการ์ค หนึ่งจุดศูนย์ ฮะ พูดแบบนี้หลายคนจะบอกว่าแสดงว่ามันต้องมี สองจุดศูนย์ ถูกต้องครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดำเนินเรื่องไปว่า หนึ่งจุดศูนย์ ไปสู่ สองจุดศูนย์ นั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่างไรก็ตามครับ ชาว Russia เองได้ตระหนักแล้วว่ามหาเศรษฐีเหล่านี้กลายเป็นบุคคลจำนวนเพียงแค่หยิบมือ ที่สามารถที่จะกลายเป็นเจ้าของกิจการของรัฐได้ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือน แล้วเชื่อไหมครับว่ามูลค่าความมั่งคั่งของ Russia ในเวลานั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวที่ตกเป็นของบรรดาโอลิการ์คเหล่านี้ระหว่างปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพัน สำหรับบุคคลเหล่านี้ยกตัวอย่างเช่น Boris Berezovsky ดังที่ได้อธิบายไปแล้วจากเซลส์แมนขายรถเก่า ซึ่งร่ำรวยมหาศาลหลายร้อยล้านเหรียญสหรัฐภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้น เขาได้รับสัมปทานในการเป็นผู้บริหารของบริษัทโทรทัศน์ช่องหลักของ Russia รวมถึงบริษัทค้าขายพลังงานของ Russia กลายเป็นผู้มั่งคั่งมีอิทธิพลมหาศาล อีกหนึ่งคนครับ Mikhail Khodorkovsky อีกหนึ่งมหาเศรษฐีหนุ่มเจ้าของกิจการน้ำมันที่มีชื่อว่า ยูคอสต์ ซึ่งในเวลานั้นเป็นบริษัทน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดใน Russia และน่าจะเป็นอันดับต้นๆของโลกก็ว่าได้ ปัญหาครับ การเดินหน้าด้วยการใช้ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดแบบนี้ น่าจะทำให้ Russia โดยรวมนั้นเติบโตไปได้ เพราะเมื่อสามารถหากำไรได้ ก็น่าจะมีเงินเหล่านี้ไปหมุนเวียนในเศรษฐกิจ Russia แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นครับ บรรดาโอลิการ์ค Russia เหล่านี้ ตระหนักดีว่าการเมืองใน Russia นั้นผันผวนมากๆ ดังนั้นหากหาเงินและสร้างผลกำไรได้มากมายมหาศาล อย่าเก็บเอาไว้ใน Russia เลย พวกเขานำเงินมากมายมหาศาล เอาไปไว้ในธนาคารในประเทศแห่งหนึ่ง ประเทศที่มีคำกล่าวว่า เงินของท่านจะอยู่กับเรา ท่านดำรงชีวิตอย่างไร เงินของท่านจะอยู่กับเรา ท่านตายไปแล้ว เงินของท่านก็ยังอยู่ในแบงก์ของเรา ถึงวันที่ท่านเกิดมาใหม่ก็ยังอยู่กับเรา นั่นก็คือเก็บเอาไว้ในระบบธนาคารที่มีความแน่นหนาและรักษาความลับของลูกค้าดีที่สุดในโลก นั่นคือสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อเงินที่ได้มาไม่ถูกเอามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของ Russia ที่สุดก็คือเศรษฐกิจมิได้กระเตื้องขึ้นแม้แต่น้อย Russia เองครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศสังคมนิยมครับ แต่อำนาจของ Boris Yeltsin นั้นถือได้ว่าไม่มั่นคงครับ ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นั้นเขาเสี่ยงต่อการที่จะพ่ายแพ้การเลือกตั้ง แต่ในครั้งนี้บรรดาโอลิการ์ค ตอบสนองบุญคุณของเขาด้วยการให้ความช่วยเหลือทุกวิถีทาง ผ่านเครือข่ายที่มีทั้งอำนาจทางเศรษฐกิจ ทั้งอิทธิพลทางการเมือง และทำให้ Boris Yeltsin สามารถกลับมาชนะการเลือกตั้งได้อีกสมัยหนึ่ง แน่นอนครับ มีบุญคุณก็ต้องทดแทน บรรดาโอลิการ์คจากเดิมซึ่งเคยตกเป็นเบี้ยล่างของ Boris Yeltsin ทวีความมีอิทธิพลทางการเมือง เข้านอกออกในเครมลิน ศูนย์กลางทางอำนาจของ Russia ได้โดยตลอด นโยบายเศรษฐกิจแทบทุกอย่างที่ออกมา ล้วนแต่มีบรรดาโอลิการ์คเหล่านี้เป็นเบื้องหลังด้วยกันทั้งสิ้น แต่แน่นอนครับว่าใครๆเองก็อยากที่จะเข้ามาสู่วงโคจรแห่งความร่ำรวยล้นฟ้าแบบนี้ เศรษฐีรุ่นต่อมาเองอยากจะมีชีวิตแบบเดียวกันกับโอลิการ์ครุ่นพี่ ก็จำเป็นต้องเข้าไปหารุ่นพี่ และหนึ่งในนั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าต่อไปครับ เป็นชายหนุ่มที่มีชีวิตแบบปากกัดตีนถีบ ชายคนนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นทหารประจำการ จากนั้นเมื่อปลดประจำการออกมาแล้วขายของเร่บนถนน เมื่อ Russia เปิดตลาดเขานำเข้าตุ๊กตาเป็ดยางเข้ามาขาย หลังจากนั้นด้วยความไขว่คว้าในชีวิต เขาเข้าโรงเรียนเพื่อที่จะเข้าใจการเทรดน้ำมันและสินค้าโภคภัณฑ์ จากนั้นหันมาขายตุ๊กตา ทำทุกอย่างในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการเทรดน้ำมัน ฟาร์มหมู ขายท่อนไม้ ขายน้ำตาล ขายตุ๊กตา แถมยังเคยโดนตำรวจจับเข้าคุกในข้อหาขโมยทรัพย์สินทางราชการกันด้วย และชายคนนั้นซึ่งต่อมาถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลสูงที่สุดคนหนึ่งใน Russia มีชื่อว่าโรมัน อาคาดิเยวิช อับราโมวิช นั่นเอง การก้าวเข้าสู่วงจรการเป็นโอลิการ์ครุ่นที่สองของอับราโมวิชนั้น ก็คือด้วยการเข้าไปขอพบกับ Boris Berezovsky ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นโอลิการ์คตัวใหญ่ตัวหนึ่งของ Russia ในเวลานั้น โดยการเข้าพบนั้นเข้าไปพบกันที่เรือยอชต์สุดหรูเป็นการส่วนตัว แน่นอนที่สุดผลประโยชน์ก็คือผลประโยชน์ครับ อับราโมวิช สามารถที่จะเข้าถึงตัว Boris Yeltsin ได้ในวัยเพียงแค่ สามสิบ ปีเท่านั้น นอกจากนี้ยังได้กลายเป็นคนสนิทของ Boris Yeltsin ได้รับตำแหน่งทางการเมืองอีกด้วย เป็นตำแหน่งผู้ว่าการเมืองชุดกอตกา ซึ่งต่อมาเขาได้กลายมาเป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันที่มีชื่อว่า ซิปเนฟต์ ซึ่งอาจจะไม่ได้ใหญ่ที่สุด แต่ถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของ Russia ภายใต้ความช่วยเหลือของคนที่เป็นลูกพี่ และนั่นก็คือ Boris Berezovsky นั่นเอง ในปี สองพัน นั้น บริษัทซิปเนตของเขามีรายรับถึง สามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเกือบแสนล้านบาท นั่นคือในช่วงกรอบเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้น แน่นอนครับว่าคน Russia นั้นเกลียดระบบกินรวบแบบนี้มาก ระบบคณาธิปไตย ระบบที่มีผู้ที่กุมอำนาจการเมืองและเศรษฐกิจเพียงแค่ไม่กี่คน แต่พวกเขาทำอะไรไม่ได้ ความหวังของพวกเขาคืออยากให้มีผู้นำทางการเมืองสักคนที่เข้ามาจัดการกับระบบนี้ บุคคลคนนั้นจะเป็นใคร และพลิกโฉมโอลิการ์คได้หรือไม่ หรือเปลี่ยนไปในทิศทางใด เรามารับฟังกันในตอนหน้าครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.